หงส์แดงลิเวอร์พูลประกาศรายชื่อนักเตะที่ลงทะเบียนสำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ออกมาแล้ว ปรากฏว่ามีชื่อของอาเดรียนผู้รักษาประตูมากประสบการณ์หลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งหลังโดนหันชื่ออดช่วยทีมในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาลนี้นอกนั้นขุมกำลังตัวหลักคนอื่นคนอื่นยังอยู่ครบครัน รายชื่อนักเตะลิเวอร์พูลลงทะเบียนทำศึกพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ผู้รักษาประตูอลิสสันเบเกอร์ ควีวินเคเลเฮอร์ อาเดรียนวิตเสลาบยารอด กองหลังโจโกเมส เฟอร์จินฟานได อิบราฮิมาโกนาเต คอตาซาซิมิกาด แอนดรูโรเบิร์ตสัน โจเอนมาติปะ เทรนเล็กซานเดอร์อาโนน กองกลางวาตารุเอนโด ติอาโกอันกันตารา โดมินิคโซโบสไล อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ข้อติดโจน กองหน้า ดาร์วิน นูนเญซ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โคดีกัปโป ดิโอโกโชต้า พอลกลัสเซล ส่วนบรรดานักเตะที่อายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างฮาวีเอลเลียต ไรอันกราเวนเบิร์ต เบนโดกไม่จำเป็นต้องลงทะเบียน